ทุกวันนี้รถไฟฟ้าเนี่ยได้พัฒนาไปค่อนข้างที่จะไกลแล้วนะครับเรื่องของระยะทางเอง เรื่องของคุณภาพตัวรถเองนะครับหรือเรื่องของการจดทะเบียนอย่างที่เราคุยกันไปรถไฟฟ้าสามารถใช้เรียกว่าแทนรถน้ำมันได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ คุณอยู่ในช่วงโชว์รูมคุณอยู่ที่ไหนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ถนนเส้นเอกชัยบางบอนนะครับ อยู่ก่อนถึงเอกชัย 119 เนี่ยประมาณ 10-20 เมตรเองครับ เราอยู่กันที่โชว์รูมมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเฟโล Rapid นะครับ อยู่กับ ป๊อป EV ครับ เอกชัย 119 ครับ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในโชว์รูมแล้วนะครับ แนะนำตัวทีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเกมครับสมบัติครับเป็น manager ครับแล้วก็อยู่ที่ ป๊อป EV ครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ฝั่งโชว์รูมของ Rapid นะครับ จะเห็นว่าด้านหลังผมด้านข้างผมเนี่ย เรามีอยู่ 2 รุ่นด้วยกันคือ Rapid SR09 นะครับ แล้วก็เจ้า Rapid SR 108 ครับ กลุ่มลูกค้าหน้าตาของคนที่เข้ามาซื้อในโชว์รูมเนี้ยอยู่ประเภทไหนประมาณไหนครับ อธิบายให้ฟังหน่อย
จริงๆลูกค้าที่เข้ามาโชว์รูมก็มีหลากหลายครับอย่างเป็น SR09 นะครับก็จะเป็นลูกค้าประเภทวินมอเตอร์ไซค์หรืออาจจะเป็นคนที่อาจจะมีอายุนิดนึงเขาอาจจะชอบในรูปทรงหน้าตาหรือการใช้งานที่มันง่ายขึ้นครับส่วนตัว 108 นะครับพี่อ้ำจะเป็นวัยรุ่นนิดนึงเด็กในแถวหมู่บ้านวัยรุ่นหรือคุณพ่อคุณแม่นะครับที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้หรือในหมู่บ้านแถวนี้นะครับก็ชอบในเรื่องของดีไซน์ของเขานะครับ
เหตุผลของการมาซื้อมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า Rapid เนี่ยเหตุผลคืออะไรครับ
จริงๆด้วยราคาครับที่จับต้องง่ายรถไฟฟ้าเนี่ยตัวนี้สามารถจดทะเบียนได้ด้วยนะครับพร้อมกับจริงๆมาในเรื่องของความประหยัดมากขึ้นด้วยนะครับสำหรับรถไฟฟ้า แล้วก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ศึกษารถไฟฟ้ามาบ้างนะครับเริ่มสนใจในตัวแบรนด์นี้ครับ
พอจดทะเบียนได้ก็สามารถซื้อแบบผ่อนได้
ผ่อนได้ด้วยครับแล้วก็
ผ่อนได้เท่าไหร่ครับ
ผ่อนได้นานสูงสุดถึง36งวดครับ
3 ปี
3ปีใช่แล้วก็ลูกค้าเครดิตดีเนี่ยฟรีดาวน์จบไปหลายเคสแล้วครับ
ฟรีดาวน์ไม่ใช้เงินออกรถออกรถ0 บาท
ใช่ครับ
นอกจากฟรีดาวน์แล้วมีโปรโมชั่นอะไรแถมให้กับลูกค้าที่มาออกรถหรือมาซื้อบ้างครับ
นะครับที่เรานะครับก็จะมีแถมเรื่องของจดทะเบียนนะครับฟรีนะครับประกันฟรีนะครับเป็นประกันรถหายเนาะ1ปีฟรีในเรื่องของจดทะเบียนพรบด้วยนะครับของแถมนะครับก็จะมีหมวกกันน็อกเสื้อนะครับซึ่งจริงๆก็มีเยอะเลย
พูดถึงเรื่องดีไซน์รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าทุกวันนี้หน่อยครับ
จริงๆทุกวันนี้ส่วนใหญ่รถมอเตอร์ไฟฟ้าก็จะเป็นสกูตเตอร์นะพี่แต่จริงๆของเราอ่ะผมรู้สึกว่าการออกแบบเนี่ยค่อนข้างที่จะสปอร์ตเท่แล้วก็วางคอนเซปต์ไว้ได้เป็น Family Bike ผมเชื่อว่าจริงๆ09เนี่ยเป็น Family Bike ที่หลายๆคนเข้าถึงได้ง่ายเลยครับส่วน SR 108ผมให้นิยามมันเป็นรถคลาสสิก แบบใหม่ซึ่งมันเป็นไฟฟ้าที่คลาสสิกมีความเท่ในตัวแล้วก็ยังแถม rack ท้ายให้มาเนี่ยเหมาะกับกลุ่มอาชีพอย่างไรเดอร์มากขึ้นนะครับหรือน้องๆยุคใหม่นะครับที่สนใจเกี่ยวกับรถไฟฟ้านะครับก็เขาสนใจรุ่นนี้มากขึ้นครับพี่
ในมุมของเกมเนี่ยหรือว่า น้องๆพี่ๆที่เกมรู้จักในที่ทำงานที่คุยกันเนี่ยมองมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอย่างไงเรื่องแนวโน้มของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าทุกวันนี้ครับ
จริงๆพี่อ้ำจะได้ยินคำนี้ว่าอนาคตมันมาถึงแล้วครับ
อืม
เนาะทุกวันนี้รถไฟฟ้าเนี่ยได้พัฒนาไปค่อนข้างที่จะไกลแล้วนะครับเรื่องของระยะทางเองเรื่องของคุณภาพตัวรถเองนะครับหรือเรื่องของการจดทะเบียนอย่างที่เราคุยกันไปนะครับรถไฟฟ้าสามารถใช้เรียกว่าแทนรถน้ำมันได้เลยนะครับแล้วก็คุ้มค่านะครับประหยัดทั้งเงินทองนะครับแล้วก็จริงๆผมเชื่อว่ามันเงียบด้วยนะอันนี้ในความรู้สึกส่วนตัวนะครับที่ได้ทดลองขับขี่แล้วนะครับ
วันนี้เนี่ย คนจำนวนมากยังไม่ค่อยไว้ใจมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเพราะว่าเป็นห่วงเรื่องการบริการหลังการขายนะครับ ซ่อมได้ไหมเคลมอะไหล่รอนานไหมมีอะไรจะฝากถึงคนทางบ้านที่ดูคลิปนี้เกี่ยวกับการดูแลรักษาหรือว่า after service การบริการหลังการขายของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบรนด์
ครับ
Rapid บ้าง ครับ
จริงๆแบรนด์นี้นะครับผมเนี่ยได้มีส่งตัวแทนแล้วก็ตัวผมเองด้วยนะครับได้ไปอบรมเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรามั่นใจได้เลยทั้งผมเองหรือช่างหรือทีมงานนะครับก็สามารถดูแลหลังการขายได้มีการเช็คระยะได้เปลี่ยน service อะไรได้นะครับแล้วก็รถไฟฟ้าเนี่ยไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่ทุกคนคิดนะครับซึ่งอะไหล่เขาเนี่ยไม่ได้มีเยอะเลยนะครับเต็มที่ก็จะเปลี่ยนกันแค่ยางกับผ้าเบรกเนาะส่วนใครนะครับที่ยังไม่มั่นใจ เข้ามาทดลอง test ได้นะครับที่ร้านเนี่ยมีรถให้ทดลอง test รวมถึงรีวิวพวกผมทำรีวิวลูกค้าที่ใช้งานไปแล้วนะครับแล้วก็มี feedback กลับมาว่าใช้งานไปแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับเข้ามาดูได้ในเพจ ป๊อป EV ได้เลยครับ
ก็จะมีคลิปรีวิวจาก ป๊อป EV นะครับตามวิดีโอด้านนี้ครับด้านนี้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 วิ่งอยู่ตรง สุดท้ายนี้อยากให้ฝากช่องทางการติดต่อนะครับทั้งเบอร์โทรศัพท์หรือว่าโซเชียลมีเดียของร้านเนี่ยกับทางคนดูหน่อยครับ
ได้ครับยังไงผมฝากเข้าไปดูนะครับในเพจของ ป๊อป EV นะครับขึ้นให้ไหมพี่ <laughs> นะครับขึ้นได้นะครับแล้วก็ฝากเบอร์โทรร้านไว้นะครับ066ครับ150ครับ4446ครับโทรเข้ามาหาเกมเลยเลยครับสนุกแน่นอน
ขึ้นให้ ครับเกมสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอบคุณมากที่เปิดโชว์รูมให้เราเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็พูดคุยกันนะครับขอบคุณมากครับ
ยินดีครับพี่อ้ำยินดีครับขอบคุณครับ
ครับ แล้วโชว์รูมต่อไปจะเป็นที่ไหนโปรดติดตามนะครับ